ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับผม กะมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะนะครับผมกับมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับเนาะ นะครับก็เป็นสูตร2เม็ดนะครับ ในงวดประจำวันที่19นะครับเดือน7 2564นะครับพี่น้อง ครับผมกะบ่าวหลองว่าสิมาสรุปผลของงวดที่แล้วมาให้พี่ๆ FC เบิ่งคร่าวๆนะครับพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับบ่าวหลองก็ ลืมไว้ที่โรงงานคือเก่านะครับพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นบ่าวหลองเฮ็ดคลิปที่โรงงานนำนะครับเนาะ ก็เอาไปที่โรงงานนำก็เลยลืมนะครับพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ในสูตรนี้ในงวดที่แล้วนะครับบ่าวหลองก็ให้เข้าตกกลับนะครับเพราะว่าบ่าวหลองให้เด่น1นะครับเนาะเด่น1วิ่ง1นะครับเนาะนะครับผมก็เข้า16เนาะนะครับเข้าตกกลับนะครับเพิ่นออก61นะครับ ส่วน13เลขชุด2โตนะเอ้ยชุด6โตนะครับเนาะ13เลขล่างนี่ เสียดายนะครับพี่น้องบ่าวหลองบ่ได้เอา3มาจับใส่นะครับในตารางนะครับในตารางวันนะครับเพราะว่า0ก็มีนะครับเนาะถ้าเกิดมี3มาอยู่นำนี่น่าจะถึกนะครับพี่น้องถึก03พร้อมแล้วก็ ถึก13พร้อมนะครับเนาะกะบ่าวหลองก็จับผิดนะครับพี่น้องนะก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับเพราะว่า มันก็เอามาตามสูตรนะครับพี่น้อง นะครับ ครับผมกะก่อนเราจะเข้าไปรับชมนะครับของงวดประจำวันที่19นะครับพี่น้องบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะบ่าวหลองก็ย้ำตลอดเด้อนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับพี่น้องกะเฮาก็มารับชมกันเลยนะครับเนาะสำหรับแนวทางของงวดนี้นะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับตารางวันนะครับงวดนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ9นะครับผม แล้วก็ มี1แล้วก็มี5นะครับ แล้วก็มี7ก็มี0นะครับ แล้วก็ มี 3 นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับผม คิดว่า 3 ก็น่าจะยังอยู่นะครับ กับ 1 เนาะ นะครับ ก็มี 3 มี 9 มี 1 มี 0 มี 5 มี 7 นะครับเนาะ สำหรับเลขตารางวันนะครับพี่น้อง กะเลขเรียงนี่ก็สวยนะครับพี่น้องเนาะ 391057 นี่ก็ถือว่าสวยนะครับเนาะ ที่บ่าวหลองเรียงตารางวันไว้นะครับ กะอย่างที่บอกนั่นแหละครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักที่บ่าวหลองจับคู่ให้ก็ลองเอาตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวรูดที่บ่าวหลองสิให้นะครับ ไปพิจารณานะครับเนาะ พิจารณาจับคู่นะครับ ที่ FC หรือว่าพี่ๆ มักนะครับเนาะ นะครับ ส่วนตัวเด่น 4 ตัวนะครับ กะบ่าวหลองก็สิให้เป็นแนวทางคือเก่านะครับ เพราะว่าบาง FC เพิ่นก็ขอมานะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ 91 05 นะครับผม 30 75 นะครับ 9105 3075 นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัวก็จะมี 730 นะครับ 075 นะครับ 395 นะครับพี่น้องเนาะ 730 075 395 นะครับผมเนาะ กะในงวดนี้บ่าวหลองสิเอาตัวใดเนาะครับ พี่ๆ FC ทุกคนนะครับเนาะ กะถามว่าเด่นกะเด่นเบิดนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ใน 6 ตัวนี่เด่นเบิดนะครับ บ่าวหลองก็มักนะครับ 6 ตัวนี่เนาะ ถ้างั้นบ่าวหลองเลือกเอา 9 ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ 9 กับ พี่น้อง 0 กับ 7 นี่บ่าวหลองก็มักอยู่นะครับ 0 กับ 7 เนาะ บ่าวหลองเอา 7 ก็แล้วกันนะครับเนาะ นะครับ 0 กับ 7 ก็เลือกเอา 7 นะครับพี่น้อง ว่าบ่าวหลองสิเลือกเอาตัวเด่นตัวรูดจับถูกหรือเปล่านะครับ ก็รอชมนะครับพี่น้องเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาจับคู่กันเลยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวบ่าวหลองสิให้ เด่น 7 นะครับ รูด 9 นะครับเนาะในงวดนี้นะครับเนาะเด่น 7 รูด 9 นะครับผม จับคู่ 2 ตัวนะครับ จับคู่ 2 ตัวก็ จะมี 70 เนาะ 71 นะครับ 73 นะครับ 75 เนาะ แล้วก็ 79 นะครับผมเนาะ 70 71 73 75 79 นะครับเนาะ นะครับก็ 5 คู่นะครับ ส่วนตัว 9 นะครับ ตัวรูด 9 ก็จะมี 90 เนาะ 91 93 นะครับ 95 อันนี้ ขอเป็น 92 ก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ คิดว่าบ่น่าเบิ้ลนะคิดว่าบ่น่ามี99นะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ นะครับผมมักไผมักมันนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ส่วนตัวรองนะครับพี่น้องตัวรองนี่ก็เพิ่นก็มักเข้าเด้อครับ ตัวรองนี่บ่รองก็ให้ซื้อเด้อครับตัวเด่นนี่ตัวเด่นอยู่2แถวนี่นะครับตัวเด่นเนาะ นะครับผม ก็จะมี 30 นะครับเนาะ แล้วก็จะมี 35 31 นะครับ แล้วก็ 01 05 01 05 นะครับ แล้วก็ นะครับ เหลือ 15 เนาะ นี่ครับผมเนาะสำหรับตัวเด่นนะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ก็ตัวรองนี่บ่รองก็เอามาจากนี่นะครับเอามาจาก ตารางวันเนาะครับเนาะนะครับแต่ว่าส่วนตัวเด่นนี่คือ2แถวนี่นะครับ อันนี้คือตัวรองนะครับเนาะ ก็ FC ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับอาจสิหลายๆจักหน่อยนึงเนาะนะครับเนาะแต่ก็เอาไว้ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้อง ส่วนตัวเด่นตัวรูดนะครับ ที่บ่าวหลองมักเนาะ ใน 7 ก็จะมีนี่ครับ 70 นะครับเนาะ นะครับ 70 แล้วก็ 57 75 เนาะ ส่วน 9 นี่ ก็จะมี 95 นะครับ 95 แล้วก็ 91 เนาะ นะครับผมเนาะ ส่วน 0 นี่ ส่วน 0 นะครับ ส่วน 0 บ่าวหลองก็มัก 05 นะครับเนาะ 05 แล้วก็ 15 ครับพี่น้องเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ มักไผมักมันนะครับ ส่วน 3 ตัวนี่ก็นี่เลยเนาะ 395 นะครับ ที่มัก ที่บ่าวหลองคิดให้นี่ก็เป็นความชอบนะครับ เป็นความชอบของบ่าวหลองนะครับพี่น้อง เป็นความชอบเนาะ ตัวรองก็มีตัวนี้นะครับ อันนี้ก็มีนี่ครับผมเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ มักไผมักมันนะครับ เบิ่งเอาพิจารณานะครับ มักคู่ใดก็นะครับ เพราะว่าบ่าวหลองก็คิดคำนวณมาแล้วนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นก็ถามว่าเด่น เด่น 6 ตัวนะครับเนาะ แต่ถามว่าตัวที่บ่าวหลองชอบก็คือ 9 กับ 7 นะครับ ในงวดนี้เนาะ เด่น 7 รูด 9 นะครับผมเนาะ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ขอกำลังใจเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองหน่อยเด้อครับผมเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเนาะ บ่าวหลองก็สิได้มีแรงใจพร้อมนะครับ สำหรับ FC ก็เพิ่นก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ ก็มีโชคลาภนะครับ ในแนวทางหวยรัฐบาลลาวเด้อครับผมเนาะ นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ